ครับผมคเชนครับผม
ผมมงคลวานครับผม
ก็วันนี้จะมาสัมภาษณ์ผู้คนที่เดินบริเวณห้างเซ็นทรัลปิ่นเกล้าครับ สัมภาษณ์เรื่องอะไรนะจ๊ะ
เรื่องค่านิยมสิบสองประการครับผม
ว่ายังไง
อืมไปถามผมดิ
อ๋อว่าแบบคนส่วนใหญ่คิดยังไงกับค่านิยมสิบสองประการนะครับผม
อืมครับผม
ป่ะ
อ่าเดี๋ยวเราจะถามผู้คนไปเรื่อยครับ ตั้งแต่ชั้นห้ายันชั้นหนึ่งเลยครับผม
อืมป่ะเราไปกันเลยดีกว่าครับผม
อ่ะตามมาเลยครับผม
Follow me.
อ่า ตอนนี้เราก็กำลังหาคนนะครับ อ่า เราเจอกลุ่มเหยื่อรายแรกแล้วครับ ตามมาเลยครับ น้องๆครับ น้องครับ น้องครับ มานี่หน่อยครับ
ถามเลยนะ
น้องอยู่โรงเรียนอะไรครับ
อยู่วัดนายโรงค่ะ
อะไรนะครับผู้นั้น
อยู่วัดนายโรงค่ะ
อ๋ออยู่ชั้นเลยมอแล้วครับ
อยู่มหกค่ะ เดี๋ยวค่ะมึงจะไปไหนคะ
เอ่อ ตอนนี้นะครับ ผมก็มาจากมัธยมเหมือนกันครับ อยากถามว่า น้องๆเนี่ยคิดยังไงกับการคิดยังไงกับค่านิยม สิบสอง ประการครับ
งานจริงๆใช่ไหมเออ
งานจริงๆครับ งานจริงๆครับ
โอ้ย
คิดยังไงครับผม
เนี่ยค่ะ มันก็ดีค่ะ
พูดดังๆครับ
ดีอยู่แล้วล่ะค่ะ แบบว่า เออ มันทำออกมาเพื่อให้แบบว่า ผู้คนปฏิบัติตามใช่ไหมมันต้องดีอยู่แล้ว
เช่น
เช่นอะไรคะ ก็ความขยัน
ครับผม
อ่า มีความ อ่ากตัญญูต่อพ่อแม่หรือว่ารักชาติศาสนาอะไรอย่างนี้
ครับผม
มันก็ต้องดีอยู่แล้วถูกไหม
อ๋อ
เป็นสิ่งที่ดีคนควรจะปฏิบัติตามจะไม่ดีได้ยังไง
อ๋อ
ขอบคุณมากน้องน้องขอบคุณมากครับ ขอให้กินข้าวให้อร่อยแล้วเดี๋ยวไปแล้วครับขอบคุณมากครับ
โชคดีครับพี่
อ่า เสร็จไปแล้วครับ เหยื่อรายแรก มาตามผมมาครับ
อ่ะต่อเลยดีกว่า
ดูจากทรงแล้วข้างบนเนี่ยไม่ได้เหยื่อแน่นอนครับ เราไปหาอ่าผู้โชคดีข้างล่างดีกว่า อ่ะ ตอนนี้ผมเจอเหยื่อแล้วครับ ตามผมมา อ้าวบันไดบันไดเลื่อนนี่เร็วๆสิแล้ว เอา
ก็ก็เดินสิ
ไอ้ไอ้เมธิเรียกอะไรดิ ไอ้ทิศเรียกอะไรดิ โอ้ไม่ทันแล้วไปซะละ ไม่ทันแล้วครับผม อดเลย เฮ้ย กูเจอแก๊งแล้ว อันนี้ อ่าผมเจอแล้วครับ น้องครับน้องครับน้องครับอยู่ครับ น้องอยู่โรงเรียนอะไรครับเนี่ย
อยู่ในโรง
อ๋อในโรงเฮ้ยทำไมเจอแต่ในโรงวะเฮ้ยเออนี่ครับน้องโรงเรียนน้องได้สอนเรื่องค่านิยมสิบสองประการไหมครับ
สอนค่ะ
อ่าน้องจำได้ไหมครับ
จำไม่ได้
อ่านะโดนจันกอบเล่นงานแน่เดี๋ยวก่อนนี่ครับน้องคิดไงกับหลักค่านิยมสองประการครับ
ก็ดีค่ะ
อ่าดียังไงครับ
ให้คนมีระเบียบวินัย
เห็นด้วยไหมครับ
อ๋อ
เห็นด้วยไหมครับ
เห็นด้วย
อ๋อขอบคุณมากครับเจอแต่เด็กในโรงเว้ยเอออ่ะมาเลยครับเจอกลุ่มแล้วครับ
ขอบคุณมากครับ
น้องครับน้องครับน้องครับขออนุญาตนะครับ ขอสัมภาษณ์ได้ไหมครับเรื่องค่านิยมสองประการโรงเรียนน้องได้สอนหรือเปล่าครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพูดใส่ไมค์
คิดคิดยังไงกับค่านิยมสิบสองประการครับผม
เบื่อ
เบื่อเพราะว่าอะไรครับ
มันพูดเยอะอะ
เหมือนต้องท่องจำเยอะใช่ไหมน้องใช่ป่ะเอาเวลาจำอย่างอื่นดีกว่าจริงป่ะ
แบบเนื้อหาในนั้นคิดยังไงกับเนื้อหานั้นว่าเห็นด้วยหรือไม่อะครับ
ก็ก็เห็นด้วยเฉยๆ ได้เปื่อย โคตรโฉด
โอเคครับผมมากครับ
ครับ
มาเชลุยไหม
เจอคำแรกมาจุ้งเลยได้
เอาเอาไมค์มา
จัดมา
ลุย
เอามา พี่ครับผมขอถามเรื่องหน่อยได้ไหมครับ
ครับ
คิดยังไงกับค่านิยมสิบสองประการครับผม
โห
เห็นด้วยหรือไม่อะครับใช่
ไหนน้องท่องสิบสองประการให้พี่ฟังหน่อยดิพี่จำไม่ได้ว่ะ
เนี่ยผมก็เหมือนพี่นั่นแหละพี่
อ๋อ
ผมก็เหมือนกัน
โอเคงั้น งั้นเราก็คิดเหมือนกันอ่า
อ๋อโอเค
โอเคตามนั้นนะ
ขอบคุณมากครับผม
ว่า
พี่ครับผมขอถามแล้วหน่อยได้ไหมครับคิดยังไงกับค่านิยมสิบสองประการครับ
อะไรนะคะ
ค่านิยมสิบสองประการนะครับพี่เห็นด้วยไหมครับ
ค่านิยมสิบสองประการ มีอะไรบ้างอะค่ะ เป็นเด็กดีอะเหรอ
ผมไม่ใช่พี่คนละอันกันครับผม
ไม่ใช่พี่ที่พลเอกประยุทธ์ออกอะครับ
ไอ้นี่มันคสชไม่ใช่คนละอันกัน
นั่นแหละครับผมคสชอะครับ
มันมีอะไรบ้างอะพี่ไม่รู้อะ
อ้าว
อ้าว
ตายแล้ว
อ้าว
ใส่มัธยมเรียนอย่างเดียวไว้อย่างงี้
ขอบคุณมากครับพี่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
ยมสิบสองประการนะครับ
คืออะไรอะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ดีกว่าครับน้องแว่น แว่นคู่เลย เออน้องครับเดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์ได้ไหมครับเรื่องค่านิยมมีสองประการได้ไหมครับ อ๋อ
คิดแค่นิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียวได้ไหมครับโอ้ไม่เป็นไรครับอ่ะพี่แว่นคนนี้ก็ได้พี่ครับพี่ครับขออนุญาตสัมภาษณ์ได้ไหมพี่เรื่องค่านิยมสิบสองประการครับ
ไม่รู้จักค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรครับผมรู้เรื่องครับอืม อ่ะตอนนี้นะครับเรา ถ่ายเรื่องเอ้ยเราถ่ายของอ่ากลุ่มเยาวชนนักศึกษานะครับ
เราไปต่อดีกว่า
ตอนนี้ เรามาต่อกันดีกว่าเจ้าของความคิดทหารครับ มา
แค่มอนกาย พี่ครับผมขอสัมภาษณ์เลยนะผมต้องทำงานส่งอาจารย์คิดยังไงกับค่านิยมสิบสองประการครับผม
ของท่านประยุทธ์
ไม่ไม่ออกสื่อครับ เอ้า อุ้ยอุ้ย เออคุยโทรศัพท์อยู่อะครับ
ไม่ไม่ไม่
เอาพี่ก็ได้พี่พี่แป๊บเดียว
คนเนี้ยเขาวิทยากรเลย
เอา
คุยโทรศัพท์อยู่
เอา หนีหมดเลยเอา ก็หายหมดเลย ยังไงในทีนี้
เกิดอะไรขึ้นครับ
What happened ต่อเดี๋ยววะไปที่อื่นก็ได้
ไปไปที่อื่นดีกว่าครับ กระจายเหมือนหนีระเบิดเลย เดี๋ยวขอสัมภาษณ์หน่อยครับ เกี่ยวเรื่องค่านิยม สิบสอง ประการนะผมว่าคิดยังไงนะครับ อะไรอย่างนี้
อ๋อก็เห็นด้วยค่ะ
อ่า เช่นอะไรครับ
ที่ จำไม่ได้สักข้อเลยอะ ก็เป็นสิ่งที่ควรต้องเรียน
อ๋อครับผม แล้วคิดยังไงบ้างครับ
ก็คิดว่าเป็นค่านิยมที่ปลูกฝังในคนไทยอยู่แล้วค่ะ ก็ควรจะ
ยืนดีๆดิ
รักษาให้อยู่ในคนคนไทยต่อไปเรื่อยๆ
อ๋อ แล้วคิดว่าคนไทยส่วนใหญ่นี่ให้ความสำคัญไหมครับ
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยค่ะ ถ้าในชีวิตจริงแทบไม่ได้ใช้เลย
พี่ดีกว่า
อ๋อ พี่ครับ พี่ครับ ขออนุญาตสัมภาษณ์นะพี่
สัมภาษณ์
สัมภาษณ์พี่พี่พี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ สัมภาษณ์ก่อนก็ได้ไม่เป็นไร โถไม่ต้องอาย
เรื่องอะไรคะ
เออ เรื่องค่านิยม สิบสอง ประการครับของท่านประยุทธ์ครับผมที่ท่านออกมา พี่ได้รู้จักหรือเปล่าครับ
ไม่รู้จักค่ะ
อ้าว อ๋อ ไม่เป็นไรครับมากครับ อ่าเดี๋ยวลองสัมภาษณ์ด้วย เอ้ยนายนายเดี๋ยวขอสัมภาษณ์ก่อนได้ป่ะ ต้องมาส่งอาจารย์อ่ะ
ได้
เออ รู้จักนี่ป่ะค่านิยม สิบสอง ประการ อืม
อ๋อรู้รู้รู้
แล้ว อ๋อ รู้เคยได้ยินป่ะ
รู้รู้ เคยได้ยิน
อ๋อ คิดยังไงบ้างอ่ะ
ก็ก็ดีนะแต่
อ๋อ
แต่ว่าไม่รู้ว่าจะช่วยได้สักเท่าไหร่
คิดว่ามันสามารถแบบมาใช้ในแบบชีวิตประจำวันได้ไหม
ได้นะก็
อ่ะเช่นยังไง
ก็แบบว่า บางแบบ เริ่มไม่ได้แล้ว <laughs> ไม่รู้ดิ
เห็นด้วยไหม เอางี้เห็นด้วยไหมเนี่ย
ก็ไม่ไม่ค่อยเห็นด้วยนะ
อ๋อ ทำไมอ่ะ
คือเหมือนบางเรื่องมันก็น่าจะแบบเหมือนรู้อยู่แล้วอะ
อ๋อ แบบคือมันเหมือนเรามันมันย้ำมากเกินไป
เออเหมือนเรารู้อยู่แล้วอืมมันอาจจะดูย้ำมากเกินไปอาจจะแบบ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ว่าแต่ว่าได้มันดีอะเออดีแต่ไม่ค่อยเห็นด้วย
อ๋อ อ๋อ โอเคขอบใจมากขอบใจครับขอบคุณครับผม อ่ะ เราก็มาสรุปดีกว่าเนาะ
ว่ามันเป็นยังไง
อือฮึ
อ่ะเป็นไงจับ
อืม เอาจริงป่ะ แบบคนส่วนใหญ่อย่างเงี้ย เราถามไปเหมือนเขาไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เลยครับจริงๆ
ใช่ ผมว่ามัน
แบบ
ไม่รู้ว่ามันไม่ครอบคลุมหรือว่าคนส่วนใหญ่ไม่ใส่ใจกันแน่นะครับผมผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
จริง ผมว่าจะอย่างเป็นคนอย่างที่สองมากกว่าครับ คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยใส่ใจ เพราะว่า ส่วนมากเงี้ยอ่ะ ตามโรงเรียนมัธยมเงี้ยเขาก็จะเออจะมีสอนว่าเออเฮ้ยนี่หลักสิบสองประการนะอะไรเงี้ยครับผม
ที่อ่ะที่ตอบกันได้ก็คือส่วนใหญ่ผมเห็นจะเป็นเด็กมัธยมครับ ถ้าเกินมัธยมแล้วมหาลัยอย่างเงี้ยคือไม่รู้เลยว่าคืออะไรค่านิยมสิบสองประการ
เหมือนไม่ค่อยใส่ใจอะไรพวกเนี้ยครับผม
ก็ ใช่ตามในคลิปเลยครับ หรือว่าในมหาลัยคือไม่มีการเรียนการสอนหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
ใช่ครับอ้าวเดี๋ยววันนี้เราไปจริงแล้วครับผมแล้วก็ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอขอบคุณห้างเซ็นทรัลปิ่นเกล้านะครับ ที่ให้สถานที่ถ่ายทำนะครับผมก็
เขาให้ตอนไหนวะ
อ่าไปแล้วสวัสดีครับ
แล้วก็ขอบคุณผู้คนที่ให้เราสัมภาษณ์ด้วย
ครับผม
ถ้าเกิดไม่มีพวกเขาก็คงไม่มีวิดีโอนี้ออกมาครับ
อ่าใช่ใช่ใช่ครับอ่าเนี่ยก็ขอขอบคุณนะครับ ห้างเซ็นทรัลพลาซ่าสาขาปิ่นเกล้าชั้นห้านะครับ แล้วชั้นสามชั้นสี่ด้วยครับ
จบแบบ
พอแล้ว พอแล้วเหรอ
ขอบคุณครับ
อ๋อครับผม